รีวิวเรื่องบ้านๆกับคุณวอ
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับในรายการรีวิวเรื่องบ้านๆกับคุณวอนะครับ วันนี้เป็น episode แนะนำแบบบ้านสวยนะครับ แบบบ้านที่อยู่ตรงหน้าผมก็คือแบบบ้าน Glory เป็น New Design ของกลุ่ม Built To Build นะครับสำหรับแบบบ้าน Glory เนี่ยเขาจะมีดีไซน์ฟังก์ชันภายในภายนอกยังไง เดี๋ยวตามผมไปดูใน detail ของแบบบ้าน Glory แบบบ้าน Glory นะครับสามารถสร้างบนที่ดินตั้งแต่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตารางวา มีพื้นใช้สอยนะครับพื้นที่ใช้สอยถึง หกร้อยเก้าสิบสอง ตารางเมตร มี หก ห้องนอน หก ห้องน้ำในตัวนะครับ สำหรับแบบบ้าน Glory นะครับเป็นแบบบ้าน style modern loft นะครับที่สวยงามมากเลย บ้านหลังนี้ผสมผสานความเรียบง่ายนะครับเข้ากับความทันสมัย เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่แสวงหาวิถีชีวิตร่วมสมัยนะครับ ความดิบของปูนเปลือยเนี่ยจะผสมสารอย่างลงตัวกับส่วนหน้าของอาคารที่มีเฉดสีขาวนะครับทำให้บ้านดูเรียบง่ายแต่สง่างามนะครับ ซุ้มสีขาวนะครับยังรักษาความเป็นส่วนตัวให้กับผู้อยู่อาศัยในแบบบ้าน Glory หลังนี้นะครับ สำหรับแบบบ้าน Glory หลังนี้นะครับออกแบบมาให้มีฟังก์ชันใช้งานอย่างเต็มที่นะครับเหมาะกับคนรุ่นใหม่นะครับที่ให้ความสำคัญกับความเป็นส่วนตัวนะครับมีถึงห้าห้องนอนนะครับแล้วก็ห้าห้องน้ำในตัว ห้องสวดมนต์และพื้นที่พักผ่อนส่วนชั้นบนนะครับโถงชั้นบนเนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับระเบียงด้านนอกได้ซึ่งเปิดโล่งกว้างให้ผู้อยู่อาศัยได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติรอบตัวบ้านได้อย่างอิ่มเอมนะครับ สำหรับชั้นล่างเนี่ยมีโถงเปิดขนาดใหญ่ ที่เชื่อมต่อฟังก์ชันภายในเข้าด้วยกันทำหน้าที่เป็นพื้นที่เชื่อมต่อระหว่างภายในและภายนอกนะครับนอกจากนี้ยังมีเฉลียงขนาดใหญ่ ที่ตอบสนองกิจกรรมนะครับกลางแจ้งสำหรับ การมีปฏิสัมพันธ์การมีกิจกรรมสันทนาการกันในครอบครัวหรือหมู่มิตรสหายนะครับคุณสมบัติพิเศษอีกอย่างหนึ่งของแบบบ้านหลังนี้ก็คือสามารถสร้างได้ทั้งบนที่ดินกว้างและแคบนะครับทำให้มีความสวยงามรอบด้านนะครับ แบบบ้าน Glory ที่อยู่ตรงหน้าผม เหมาะสำหรับผู้ที่ให้ความสำคัญกับความเป็นส่วนตัวและการใช้ชีวิตร่วมสมัย เป็นไงบ้างครับสำหรับแบบบ้าน Glory ที่ผมนำมารีวิวในวันนี้คงจุใจสำหรับครอบครัวที่มีไลฟ์สไตล์ที่ทันสมัยและมีความ modern นะครับอย่าลืมนะครับ เออเจอผมในรีวิวนะครับเรื่องบ้านๆกับคุณวอใน episode ของแนะนำแบบบ้านสวยสำหรับใน episode ต่อๆไปเนี่ยจะมีบ้านบ้านสวยแบบไหนที่ผมจะมาแนะนำต้องติดตามดูนะครับอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กับในแฟนเพจของกลุ่ม Built To Build นะครับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ